สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณ Baroctar ค่ะ วันนี้พวกหัวไม่ได้ว่าจะมามาร์กหน้าอะไรแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแต่งหน้ากับลุคนี้ค่ะ ใช่ค่ะ และคลิปที่คุณเห็นนี่นะคะ ก็คือเป็นคลิปที่ดิฉันเนี่ยไป swatch lip นะคะ Everpink Feel Good Mousse นั่นเองค่ะ ทั้ง 6 สีนั่นเองนะคะ เอ้า ยังไม่เคยดูได้ เดี๋ยว rerun ซ้ำให้ดูอีกรอบค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นคลิปที่ต้าสวอชลงปากให้ทุกคนดูนะคะว่า 6 สีของ Everpink Feel Good Mousse เป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งหน้าลุคนั้นที่อยู่ในคลิปนั้นค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วมีคนขอหลายคนมากใสๆไม่ได้แต่งเยอะก็เยอะนิดนึง แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่การแต่งหน้าลุคนั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าเราจะมาขายของก่อน Everpink Feel Good Mousse เนี่ยเป็นลิปเนื้อ tint mousse tint mousse หมายความว่าอะไร tint mousse ก็คือหมายความว่าสมมติว่าเราทาไปแล้วเนี่ยแบบอาจจะใส่แมสอะไรเงี้ยถูไปถูมา ตัวเนื้อลิปอาจจะหายไปบ้างแต่สีเนี่ยมันจะทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยเป็นเนื้อแบบมูสมูสนะคะเขาก็เลยชื่อว่าลิปตัวนี้เนี่ยเป็นลิปแบบ tint mousse tinted mousse นั่นเองค่ะเขามีด้วยกันทั้งหมด 6 สีนะคะ นี่ตามนี้เลย ก็มีตั้งแต่โทนสีนูดยันโทนสีออกชมพู โทนส้มอะไรเงี้ยก็คือมีครบทุกโทนนะคะ มาตั้งแต่แบบให้อ่อนๆเบาๆ จะเริ่มมีสีสันนั่นเองนะคะ แต่แม้ว่าลิปเนี่ยมันจะเป็นเนื้อมูสนะ แต่ว่าตัวเนื้อมูสเนี่ยก็มีสีที่ปกปิดได้ดีมากนะอย่างต้าเป็นคนมีขอบปากคล้ำอย่างงี้ใช่ไหมตัวลิป tint mousse อันนี้ก็สามารถที่จะกลบสีได้หมดเลยกลบสีปากดำของเรา ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่แบบดีมากนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยลิป tint mousse แบบนี้ดูบางๆ ดูเบาๆ มันจะปิดปากคล้ำได้ไหมปิดได้นะคะ ตามปกติเลย เวลาเราทาไปแล้วเนี่ย finish สุดท้ายของเนื้อลิปที่เราเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยมันจะเป็น finish แบบ matte นั่นเองนะคะ ใครที่ชอบลิปสาย matte อย่างเงี้ยชอบแน่นอน แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างนะคะ ว่าตัวเนื้อลิปเนี่ยมันจะนุ่มมันจะฟูใช่ไหมแล้วมันก็มีเทคโนโลยี Soft Focus เฮ้ย Soft Focus คืออะไร Soft Focus นะคะก็คือสมมติอย่างต้าเนี่ยเป็นคนที่มีร่องปากลึกๆนะคะ ก็แก่แล้วก็ไปตามวัยนะคะทาไปแล้วเนี่ยมันจะเบลอ มันจะไปเติมเต็มตามร่องปากของเราต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้ปากของเราเนี่ยมีความฟูขึ้น อิ่มขึ้น แล้วก็พอไปเบลอร่องปุ๊บปากเราก็จะดูเต่งนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้ทาให้ดูก็จะเห็นว่ามันแบบนัวจริง แล้วก็เบลอจริงแบบไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรคือทาอย่างเงี้ยก็คือสามารถนัวๆเบลอๆได้เลย ตอนที่ทาไปเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้ปากแห้งนะคะ เพราะว่าเขามีทั้ง argan oil shea butter แล้วก็มีทั้ง avocado oil เอ้ยสำเนียงภาษาอังกฤษดีมากงง เวลาทาไปใครที่ปากแห้งอยู่แล้ว หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนปากลอกง่าย อันนี้ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าต้าทำหลายรอบแล้วก็ยังปากไม่ลอก แล้วก็ใครที่ชอบลืมทาลิปมันก็ทาตัวนี้ไปเลยก็ได้นะคะ เพราะมันก็ค่อนข้างชุ่มชื่นพอสมควร อีกอย่างที่อเนกประสงค์มากนะคะ ตัว Everpink Feel Good Mousse เนี่ยมันสามารถทาได้ตั้งแต่ตาแก้มปากเลย คือมันเป็น clean cosmetic ค่ะ เป็น clean cosmetic หมายความว่าเป็นเครื่องสำอางที่มีความเป็นมิตรต่อเราและต่อโลกสูงมากสาวรักโลกหนึ่งที่สำคัญคนที่เป็นวีแกนเป็นคนเคร่งของอาหารการกินการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่านี้เขาเป็น vegan friendly นั่นเอง ไม่ทดลองกับสัตว์ด้วย paraben free นะคะ mineral oil ก็ฟรีนะคะ แล้วก็กลูเตนก็ฟรี อันนี้หลาย ๆ แบรนด์เราแทบจะไม่ค่อยได้ยินว่าเรื่องกลูเตนเนาะแต่ว่าอันนี้มีแบบ gluten free ก็คือไม่มีนั่นเองนะคะ แล้วก็ GMO free นะคะ พวก nano particle ก็คือฟรีด้วย ดังนั้นเนี่ยตัดสารอันตรายทุกอย่างออกไปได้เลย มีแต่อะไรที่ friendly ต่อเราแล้วก็ต่อโลกนะคะ ตัวนี้ Everpink นะคะทำได้ดีทีเดียว ราคานะคะก็น่ารักมาก ๆ ราคาแท่งละ 590 บาทนะคะ ส่วนสถานที่ซื้อเดี๋ยวคุณ Baroctar จะทิ้งไว้ที่ด้านล่างให้นะคะ เพราะว่ามันมีหลายที่มากทั้งใน IG Facebook นะคะ ช่องทางออนไลน์อะไรก็มี แนะนำถ้าไม่เหนือกว่ากว่าแรง 6 สีไปเลย จุกๆ แต่ตอนนี้นะคะดิฉันจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าดิฉันจะไปแต่งหน้าด้วยการใช้ Everpink Feel Good Mousse ให้ทุกคนดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าลุคนี้จะออกมายังไงดูรักโลกไหมแต่ตอนนี้ดิฉันเหมือนคนหัวแตกเหมือนกันเนาะที่พันผ้าไว้นะคะไปแต่งหน้ากันเลย วันนี้ดิฉันสุ่มเสี่ยงมากนะคะดิฉันแบบว่าแต่งหน้าท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งไม่รู้ฝนจะตกเมื่อไหร่ ถ้ามืดขอให้รู้ไว้เลยว่าฝนตก มาขั้นแรกนะคะ เราจะต้องลงผลิตภัณฑ์แบบว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวของเราก่อนนะคะ เพราะว่าผิวเราตอนนี้ดูง่วงนอนทีเดียว เราจะลงมอยเจอไรเซอร์นะคะ ตัวนี้ Hydrating Jelly ตัวนี้มันจะเป็นอารมณ์แบบมอยเจอไรเซอร์นะคะ เป็นแบบว่าเนื้อเจลลี่เจลลี่แบบนี้ เป็นการเตรียมผิวหนึ่งเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นเนาะ หน้าเราจะได้แบบว่าดูไม่แห้งจนเกินไป มันเป็นเจลลี่อะแต่พอเวลาที่เราเกลี่ยลงหน้ามันก็จะเป็นน้ำๆนะคะ ทาไปทั่วๆแบบนี้ จะบอกว่าเครื่องสำอางทั้งหมดนะคะของ Everpink เนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะตัว Refill Good Mousse นะ ทุกอย่างของ Everpink เลยนะคะ เป็น vegan friendly หรือว่าเป็นมิตรต่อชาววีแกนนั่นเอง แล้วก็ไม่ทดลองกับสัตว์ทุก product เลยนะคะ ดังนั้นสบายใจได้เวลาซื้อของเขานะ นี่เราทาเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เขาก็จะช่วยล็อกความชุ่มชื้นอยู่ใต้ผิว 72 ชั่วโมงนะคะ ก็แต่อย่าลืมล้างหน้าด้วย ใครจะมาเปรี้ยวตีนแบบว่า 72 ชั่วโมงไม่ล้างหน้าก็ไม่ได้นะ คนผิวมันก็ใช้ได้เลยแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าเราทาไปปุ๊บมันก็จะซึมลงผิวเข้าไปนะคะ ไม่ได้ทิ้งความมันไว้แต่อย่างใดนะสารสกัดดีด้วยมาจากสวิตเซอร์แลนด์เพิ่มความชุ่มชื้นให้เรานะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการเตรียมงานผิวนั่นเองนะคะต้าจะลงคอนซีลเลอร์ก่อนแล้วก็ค่อยตามด้วยรองพื้นนะคะ ผิวมันจะได้ดูมีความเป็นธรรมชาติ เอ้ยเหมาะกับสีเสื้อตาเอ้ยไปแต่งหน้า หลังจากที่เราลงรองพื้นกับตัวคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะคะ ต้าแนะนำว่าเราไม่ต้องลงแบบเอาเป็นเอาตายมากนะเราก็ลงเล็กน้อยพอให้ผิวมันดูสดชื่นสดใสก็พอนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาลงสีแก้มก่อน โดยที่จริงๆแล้วมี2 choice ให้เลือกนะคะ คุณจะใช้ Feel Good Mood เบอร์ 06 ตัวสี Passion Fruit ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้ Brush My Feeling ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เป็นครีม blush นะ ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นี่ จะใช้อันนี้ก็ได้หรือว่าจะใช้อันนี้ก็ได้ แต่เดี๋ยวต้าจะใช้ทั้ง2สีให้ดูนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะผสมกัน เลือกไม่ได้แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมไม่ต้องเลือกนะคะ ทามันทั้งสองอันไปเลยนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้วไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่ใช่สีแก้มฝนจะมาแล้ว
หลังจากที่เราลงลิปเบอร์ 06 ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต้าจะตามด้วย Brush My Feeling อันนี้สี Naughty นะคะ จะออกแบบสีแดงก่ำๆขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ ตัวนี้เป็นครีม blush ที่สีชัดก็จริง แต่ว่าเป็นเนื้อซาตินแบบบางเบามาก แล้วก็ใครที่หน้ามันชอบแน่นอน เพราะว่าควบคุมความมันด้วย ที่สำคัญไม่อุดตันผิวบริเวณตรงแก้มที่เราทาไปด้วยนะคะ เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบ จริงๆใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้เช่นกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ฟองน้ำเลย ติดทนนานแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งตาแก้มปากเลยนะจ๊ะ จากนั้นก็ต่อด้วยการลงแป้งทับบางๆเลยค่ะ เพื่อเป็นการ set up ผิวให้คงที่และคงทนจ้า มาถึงที่งานตานะคะ บอกแล้วว่าวันนี้เราจะใช้ Lip Feel Good Mousse นะคะ ทาตาด้วยเพราะเขาทาได้ทั้งตาแก้มปากเลยนะ เราก็จะทาเบอร์ 01 Bunny ลงไปก่อนเป็น nude nude เป็น base แบบปูพื้นฐานอะไรอย่างนี้นะคะ ทาไปเลยทั้งเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาล่างแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยแบบนี้เลยง่ายมากละมุนละไมละม่อมนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยเบอร์ 05 ABC นะคะ ทาลงไปเลยตรงหางตาเป็น V shape แบบนี้เนาะ สีจะออกแนวส้มๆ แดงๆ เล็กๆ นะคะ แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ย blend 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 นะคะ ให้มันนัวนั่นเอง สีนัวมาก ไม่อยากจะพูดซ้ำแต่ว่ามันต้องพูดซ้ำนะคะ อันนี้ตามด้วยการ set up ด้วยแป้งผสมรองพื้นนะคะ เพื่อให้มันอยู่ทนกับเราไปทั้งวันนะคะ แล้วก็สีนัวขึ้นด้วย แล้วก็ตามด้วยการเขียนอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะต้าจะใช้อายแชโดว์แบบนี้เขียนลงไป มันจะได้มีความ flow มีความฟุ้งนะคะ ดูไม่เป็นเส้นคมเวอร์ๆนะ เขียนลากหางตาตรงๆออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลเขียนชิดขอบตาอีกนิดนึงเพื่อเป็นการเน้นขอบให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าเลยค่ะ เพื่อให้ขนตาเราดู หนาตึบขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ จะได้ผสานกับขนตาปลอม ซึ่งขนตาปลอมวันนี้หาทำนะคะ ติดแบบช่ออีกเหมือนกันเหมือนว่างนะคะทำให้มันดูลำบากไปเล่นๆนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์มันออกมามันก็แบบดูธรรมชาตินะคุณแม่ ค่อยๆขยันติดไปทีละช่อแบบนี้นะคะ ขนตาล่างก็เช่นกันนะคะ ใครขนตายาวอยู่แล้ว จะปัดแค่มาสคาร่าอย่างเดียวก็ได้ ไม่ติดขนตาแบบตาก็ได้นะคะ แต่ว่าตาไม่มีขนตาค่ะ งานคิ้วอะเนาะแม่ก็ยอมกันไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีคิ้วก็เหมือนหายใจไม่ค่อยออกนะคะ ขั้นแรกเราจะเริ่มกันที่ Everpink ตัว Brow Friends นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสี The Funny One สีจะเป็นน้ำตาลอ่อนๆนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วที่แบบเนื้อเขียนง่ายมากดูนะต้าไม่ได้สะกิดแรงเลยคือสีออกแล้ว แล้วก็สามารถบำรุงขนคิ้วไปในตัวด้วยทำให้ขนคิ้วเราไม่ร่วงนะคะ และที่สำคัญคือกันน้ำกันเหงื่อใครที่คิ้วหลุดบ่อยๆตัวนี้ใช้ได้ ด้านที่เป็นแปรงนะคะ ก็โฟล์มากสามารถเกลี่ยสีได้ดีเลยนะถัดมาจะไม่ปัดคิ้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่จบจ็อบที่ดีนะคะ อันนี้ตัว Brow Riff นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นมาสคาร่าคิ้วที่เพิ่งออกใหม่เลยนะ ตัวนี้จะเป็นเขาบอกว่าเป็นมาสคาร่าแบบไฮบริดที่เป็นทั้งมาสคาร่าจัดแต่งทรงคิ้ว แล้วก็บำรุงขนคิ้วไปในตัวด้วยเลยนะคะ เขามีสารสกัดจากธรรมชาติเยอะแยะมากมายในนี้นะ แล้วก็มีทั้งสี clear แล้วก็สี dark brown นะคะนี่ต้าใช้สี dark brown นะฮะ กันเหงื่อนะคะ แล้วก็คนท้องสามารถใช้ได้ด้วย เพราะเขาบอกว่ามันไม่มีสารที่แบบห้ามให้คนท้องใช้อะเลิศแล้วก็คนที่ขนคิ้วร่วงบ่อยๆ อันนี้ใช้ได้เพราะว่าเขามีการบำรุงขนคิ้วไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็ขนคิ้วตั้งดีมาก เรียงเส้นสวยมาก ดูจากที่ดิฉันปัดได้เลย เข้าสู่โรงงานทุบหน้านะคะ ก็อัดจมูกเข้าไปนะคะ ทั้งสองข้างแบบนี้ตัดปีกจมูกด้วยตนเองนะคะ สวยได้ด้วยแปรงนะคะ แล้วก็อัดกรอบหน้านะคะ ก็จริงๆไม่ต้องแบบให้มันเล็กมากหรอกเนาะให้มันดูแบบว่ามีแก้มหน่อยแบบยุยๆนะคะ แล้วก็ไฮไลท์เอาให้ครบนะคะ จมูกเอยปากเอยแล้วก็ตรงโหนกคิ้วเอยนะคะ มาให้หมด
หลังจากนะคะที่เรากังวลว่าฟ้าฝนจะลงโทษคนบาปนะคะ ก็เป็นการก่อที่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ ฝนใกล้จะตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทาลิปกันดีกว่า วันนี้ต้าจะทาให้ออกแนวสีแบบชมพูอมส้มเล็กน้อยนะ เราก็จะใช้ 2 เบอร์นะคะ เบอร์ 03 แล้วก็ 04 นะ เบอร์ 03 สี Sophia นะคะ แล้วก็เบอร์ 04 สี Back Pocket เบอร์ 04 กับเบอร์ 03 นี่ต้าบอกเลยว่าเป็นสีกลางๆที่ทุกคนควรจะมีนะคะ เป็นออกแนวโทนที่คนผิวกลางๆใช้ได้ แล้วก็ดูค่อนข้างธรรมชาติมากทีเดียวนะคะนี่เดี๋ยวเรามาทากันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะซูมภาพมาให้ใกล้กว่านี้ค่ะ เดี๋ยวจะไม่เห็นความเบลอความนัวของเขานะคะ เราจะลงเบอร์ 03 โซเฟียก่อนนะคะ สีอันนี้จะออกแนวเป็นสีแบบส้มๆติดชมพูนิดหน่อย ดิฉันพูดแบบผ่านลอดฟันได้ไงวะ เฮ้ยมันนัวนัวมันจะได้ความแบบ soft focus เหมือนที่เขาบอกเห็นปะมันจะนัวปากให้เราเว้ย แล้วก็อย่างต้าเป็นคนที่มีขอบปากดำเงี้ย มันก็สามารถช่วย blend ไปได้ ถ้าทาลิปทุเรศมากแต่ว่าก็โอเค เป็นคนสวยเลยมองข้ามได้ ดูดิเห็นปะด้วยความมันอย่างต้าเป็นคนร่องปากลึกๆอะพอทาปุ๊บเนี่ยตัวเนื้อลิปมันจะ blend ให้เรารู้สึกว่ามันแบบนัวๆละมุนละมุน โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากเลย นี่ไม่ต้องใช้แปรงไม่ต้องใช้อะไรเลยนะน่าดูขาวผ่องแต่ว่าเราอยากให้มันมีความเจือชมพูลงมานิดหนึ่งนะคะ เราก็จะตามด้วยเบอร์ 04 Back Pocket เบอร์ 04 นี่เราจะบอกว่ามันค่อนข้างเป็นสีที่แบบเลียนแบบสีปากจริงมากๆนะ ถ้าใคร แบบไม่อยากทาลิปให้ดูโป๊ะเบอร์ 04 only อย่างเดียวอะได้เลย เฮ้ย ไม่ได้ทาลิปค่ะโทษที เห็นไหมบอกแล้วว่าเนื้อเนียนมาก ทาแล้วปากโคตรจะนัว แล้วก็ที่เหลือตรงขอบๆนะคะ ไม่ต้องทาแล้ว เราใช้ปากเม้มอะ หรือว่าจะใช้นิ้วแตะก็ได้นะ เฮ้ย บอกแล้วว่าสวยมาก Everpink Feel Good Mousse นะคะ แต่ว่าต้าขออนุญาตเพิ่มตรงแก้มขึ้นไปอีกนิดนึง เนื่องจากว่าพอเรา base balance กันแล้วเรียบร้อยเนี่ย เรารู้เลยว่าโอเคแก้มนะคะ ต้องเพิ่ม เดี๋ยวเราจะใช้ตัวBrush My Feeling นี่แหละตัวสีเดิม สี Naughty นะคะ เพิ่มลงไป ตัวนี้เราทาทับแป้งได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นคราบนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมมันค่อนข้างจะแบบว่ามีความมีคุณภาพไง จิ้มจิ้มลงไปด้วยฟองน้ำนะคะ แล้วก็แตะเพิ่มตอนแรกต้าถึงได้บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องลงหนักก็ได้เนาะ เราค่อยมาเพิ่มทีหลังได้นะคะ เพราะว่าตัว blush cream มันทาทับแป้งได้ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราควรจะใช้ในปริมาณความแดงแค่ไหนด้วยนะคะ ไม่ควรจะให้มันแดงแป๊ดซะก่อน เราค่อยมาเพิ่มทีหลังได้ ตรงนี้นิดนึง เท่านี้นะคะ ก็เรียบร้อยกับลุคที่แบบธรรมชาติ ใครแต่งหน้า ไม่มี เดี๋ยวเราไปทำผมค่ะ แล้วกลับมาค่ะ
I believe 라라라라 부르는 노 자꾸 자꾸 찾아 헤매이던 그대와 my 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 내 사랑 be my only love. 걸어 걸어가는 발걸음마다 기분 좋아 꼭 둘이서 추는 춤 같아 my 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 내 사랑 be my only love.
ก็คือแสงมันจะสักพักวุ่นๆบ้านๆนะคะ ก็ฝนไม่ตกก็ถือว่าบุญแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าแม้ว่าพระอาทิตย์จะไม่ได้ดั่งใจ แต่สิ่งที่ได้ดั่งใจนั่นก็คือ Everpink ค่ะ เก่งอะเข้าเรื่องขายของได้ยังไง วันนี้ทั้งหน้านะคะ 80% คือ Everpink หมดตั้งแต่ตาแก้มปากนะคะ วันนี้น่าจะมีแค่สีเดียวที่ต้าไม่ได้ลงให้ดูนะคะ นั่นคือเบอร์ 2 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นออกแนวส้มๆนิดนึงนะคะ ก็ดูกันว่าเราชอบสีไหนก็ไปซื้อตามสีนั้นได้เลยกับ Everpink Feel Good Mousse นั่นเองนะคะ เป็นลิปที่ละมุนละไมละม่อมสีมันสวยละไมก็ลองเอาลุคนี้ไปแต่งตามกันได้ แล้วก็ใครที่อยากซื้อเครื่องสำอางทุกอย่างที่ต้าใช้วันนี้ของ Everpink นะคะ ลิงก์อยู่ข้างด้านล่างนะคะ ไปกดคลิกซื้อได้เลยทั้งใน IG Facebook แล้วก็ช็อป Online ต่างๆนะคะ ส่วนลิปถ้าเลือกไม่ได้แนะนำนะคะ ให้ใช้ปรัชญาดิฉันนะคะ ถ้าเลือกไม่ได้ให้เอาทั้งหมดนะคะ แท่งละ 590 บาทนะคะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองอยากได้ลิปสีชัด เนื้อลื่นๆ นิ่มๆ ทาง่ายๆ นุ่มฟู เติมร่องปากไปด้วยอีก แล้วก็อยากได้ finish ที่ matte แล้วก็มีความ tinted หน่อยๆ ติดทนสียังหลงเหลือเวลาเราใส่แมสอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองไปดูกันได้กับ Everpink Feel Good Mousse นะคะ ตอบโจทย์แน่นอน โดยเฉพาะใครที่ชอบทาลิปสาย ombre เนียนๆอย่างเงี้ยเห็นปะให้มันดูแบบเป็น look like กับปากจริงอะไรเงี้ย ไปลองดูไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะกับ Everpink Feel Good Mousse ค่ะ สำหรับวันนี้คุณตาก็ต้องขอตัว move ไปแล้วนะคะ อยากไปตบตีกับพระอาทิตย์มากๆนะคะ ดูมีปัญหากับดิฉันในวันนี้เหลือเกิน ใครชอบลุคนี้ก็เมนบอกกันได้นะคะ จะได้มีกำลังใจในการแบบว่าแต่งหน้าดูใสๆธรรมชาติบ้างนะคะ แต่ถ้าใครอยากมีลุคไหนที่อยากให้แต่งเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปใหม่ออกมาทุกคนจะไม่เห็นนะจ๊ะตอนนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณ Everpink มากแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เห็นยังแซวไอ้ เดี๋ยวพระอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวก่อน